ก็ต้องบอกเลยว่าเราอ่ะดูจะเหนือกว่าด้วยนะครับอีกทั้งเราก็เป็นเจ้าภาพของกลุ่มนี้นะครับทำให้มันก็ดูจะเข้าทางเราหมดเลยนะครับเป็นนั้นว่าเขาเรียกว่าคงจะไม่มีการ comeback รอบ2นะครับสำหรับทางฟิลิปโรลเลอร์ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกัน ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมามากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นนะครับประเด็นแรกไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุด U23 กันหน่อยนะครับที่ต้องเดินหน้าลุยทัวร์นาเมนต์ต่อไปแล้วนะครับหลังจากที่อกหักนะครับได้เป็นแค่เหรียญเงินในศึกซีเกมที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งเป้าหมายปลายทางชุดนี้ก็คือโอลิมปิกที่ปารีส 2024 ปีหน้านั่นเองนะฮะล่าสุดได้มีการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับซึ่งเป็นด่านแรกที่จะกลุยทางไปสู่ปารีสนะฮะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าทัพช้างศึกของเราต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยฮะงานไม่ยากเท่าไหร่นะครับโดยช้างศึกของเราฮะคุณผู้ชมฮะจับสลากอยู่ในกลุ่ม H นะครับมีผู้ร่วมกลุ่มประกอบไปด้วยมาเลเซียนะครับเพื่อนบ้านอาเซียนของเราบังกลาเทศแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับอีกหนึ่งอาเซียนนั่นเองนะครับโดยแบ่งเป็น 11 กลุ่มนะสำหรับรอบคัดเลือกตรงนี้เนี่ยจะคัดทีมแชมป์กลุ่ม 11 ทีมนะครับแล้วก็อันดับ 2 ที่ที่สุดอีก 4 ทีมนะครับไปรวมกับเจ้าภาพกาตาร์เป็น 16 ทีม แข่งขันในรอบสุดท้ายต่อไปนะครับซึ่งถ้าดูจากชื่อชั้นในกลุ่มของเราก็ต้องบอกเลยว่าเราอ่ะดูจะเหนือกว่าด้วยนะครับอีกทั้งเราก็เป็นเจ้าภาพของกลุ่มนี้นะครับทำให้มันก็ดูจะเข้าทางเราหมดเลยนะครับแต่ก็ต้องรอดูการเตรียมตัวอีกทีนึงนะฮะว่าจะมีการเซตทีมอะไรกันยังไงนะครับเพราะว่าในซีเกมที่ผ่านมาก็ไปสร้างเรื่องอื้อฉาวกันมาทำให้ก็ดูแล้วอาจจะโดนเพ่งเล็งเยอะเลยสำหรับน้องๆชุด U23 เซตนี้นะครับส่วนโปรแกรมแข่งขันรอบคัดเลือกตรงนี้จะเตะในวันที่ 4-12 กันยายนนี้ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับถ้าได้ตั๋วนะครับก็จะเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายไปเตะที่กาตาร์ปีหน้าก็คือเดือนเมษายนนะครับโดยจะหาตัวแทนจากเอเชีย 3 ทีมด้วยกันนะครับไปโอลิมปิก 2024 ฉะนั้นแล้วด่านแรกตรงนี้เราต้องเอาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปว่ากันในเรื่องของรอบสุดท้ายที่จะต้องทำฝันให้สำเร็จก็คือการไปเล่นโอลิมปิกที่ปารีสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะแวะไปดูตลาดซื้อขายกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของราชบุรี FC นะครับล่าสุดมีข่าวพัวพันกับอดีตเด็กเก่านะครับก็คือฟิลิปโรลเลอร์นะครับ โดยแฟนๆเนี่ยก็เชียร์ให้ดึงกลับมานะครับโดยตอนนี้ฟิลิปโรลเลอร์เองเนี่ยกลายเป็นนักเตะ free agent ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไปผ่าเข่าแล้วก็พักยาวไปเลยนะครับทำให้ในซีซั่นที่ผ่านมานี่ก็หายหน้าหายตาไปเลยหลังจากที่เคยอยู่ในชุดแชมป์ AFF ครับในปี 2020 นะครับทำให้ท่าเรือเองก็ยกเลิกสัญญาไปแล้วนะครับสำหรับฟิลิปโรลเลอร์นะฮะซึ่งทางเสี่ยฟลุกนะครับธนวัฒน์นิติกาญจนานะครับผู้บริหารสโมสรราชบุรีเองก็ออกมาตอบแฟนบอลทางโซเชียลนะครับระบุว่ามีแฟนบอลถามกันมาเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นของฟิลิปโรลเลอร์ก็ตามนี้นะครับไม่จริงนะที่จะดึงเขากลับมานะครับแยกย้ายนะครับเรื่องนี้นะครับแต่เขาก็ยังเป็นตำนานของสโมสรแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของผมเองนะครับเสี่ยฟุกว่าอย่างนั้นนะครับ ขณะที่ฟิลิปโรลเลอร์เองก็มาตอบกับทางเสี่ยฟุกด้วยนะครับเขาเองก็บอกว่าผมเองก็รู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งในแข้งมังกรของคุณเสมอนะ <laughs> ก็เป็นนั้นว่าเขาเรียกว่าคงจะไม่มีการ comeback รอบ2นะครับสำหรับทางฟิลิปโรลเลอร์ที่แฟนๆหวังว่าจะได้เห็นเขาในสีเสื้อราชบุรีอีกรอบหนึ่งแต่ก็คงจะดับฝันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เสี่ยฟุกก็มาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าด้วยการบาดเจ็บที่หนักแบบนี้เนี่ยก็ถ้าใครจะดึงโรลเลอร์ไปก็คงจะคิดหนักเหมือนกันว่าเขาจะฟิตทันในช่วงเปิดซีซั่นหรือเปล่านะครับแต่เรื่องของฝีเท้าเนี่ยบอกได้เลยว่าการันตีอยู่แล้วว่าเป็นแบ็คขวาเบอร์ต้นๆของเมืองไทยแน่นอนนะครับสำหรับฟิลิปโรลเลอร์เพียงแต่ว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยพรากตัวเขาไปจากสนามหญ้านั่นเองนะก็รอติดตามนะครับว่าเขาเองจะได้สโมสรใหม่ในไทยลีกหรือเปล่าสำหรับฟิลิปโรลเลอร์นะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ